สำหรับชิ้นส่วนนี้นะครับ มันคืออ่างน้ำมันเกียร์ครับผม ที่เราถ่ายน้ำมันเกียร์กันนะครับ น้ำมันที่อยู่ในอ่างแค่นี้เดี๋ยวนะ นี่ครับ ดูขอบอ่าง นะครับ แล้วก็ความลึกของอ่าง แค่นี้นะครับ เวลาเราถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ เราจะเปิดน็อตตัวนี้ เห็นไหมครับก้นน็อตมันไม่ได้อยู่จุดต่ำที่สุดเห็นไหมครับ มันจะอยู่จุดสูง เวลาถ่ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์ก็ออกไปแค่นี้ยังมีน้ำมันที่อยู่ในเนี้ย อีกอีกประมาณหนึ่งประมาณเยอะเลย เป็นลิตรสองลิตรอะครับ อยู่ในเนี้ย เวลาเราถ่ายตรงเนี้ย มันออกไปไม่หมดนะครับ น้ำมันเกียร์เนี่ย วิธีที่ออกที่หมดเลยคือถอดออกมาเทแบบนี้ แล้วก็ flushing โดยใช้เครื่องนี้นะฮะ ครับ นี่ฮะน่าจะพอเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมวัดจากขอบเห็นไหมฮะ มันไม่ได้อยู่ในจุดต่ำสุด จุดต่ำสุดมันอยู่ตรงนี้ แต่เวลาเราถ่าย เราถ่ายแค่นี้ นะครับ การถ่ายน้ำมันเกียร์ที่หมดจดที่สุดเลยคือการถอดอ่างออกมาทำความสะอาดแบบนี้เลย แล้วก็ flushing flushing ก็คือ เอาน้ำมันเกียร์ที่ยังค้างอยู่ ในเกียร์นะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ นี่คือเกียร์ ยังมีน้ำมันเกียร์อีกเกินครึ่งที่อยู่ข้างบนนี้นะครับ อ่างเมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ย มีน้ำมันอยู่ถ่ายออกมาได้ประมาณสามลิตรแค่นั้นแหละครับ แต่น้ำมันเกียร์ในเกียร์จริงๆอ่ะมีแปดถึงสิบลิตรนะครับ เราถ่ายได้แค่สองสามลิตร อีกแปดถึงสิบลิตรยังอยู่ข้างบน เราสตาร์ทขึ้นมามันจะวนน้ำมันออกมาทำให้แบบถ่ายไปก็ ออกไม่หมดนะครับผม เลยมีการ flushing ขึ้นมา หลักการ flushing คือ นี่ฮะ เครื่อง flushing เนี่ยเดี๋ยวผ่าให้ดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง มันจะมีสองถังนะครับ ถังน้ำมันเก่ากับถังน้ำมันใหม่ นะครับ แล้วก็ข้างล่างถังเนี่ยมันจะมีตาชั่งอยู่สำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นอื่นก็จะแตกต่างกันไป รุ่นเนี้ย เวลาเราสตาร์ทเครื่องน้ำมันก่อนที่มันจะลงอ่างเมื่อกี้ครับ มันวนมาลงถังนี้ก่อน แล้วตัวเนี้ยจะทำการชั่งน้ำหนักว่า เอ้ยตอนนี้น้ำมันลงมาสมมติหนึ่งส่วน อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีปั๊มดูดออกไปดูดออกไปหนึ่งส่วนเท่ากัน เพื่อเป็นการแลกน้ำมันกัน เป็นการวนน้ำมันที่ยังอยู่ในเนี้ย ที่เราไม่สามารถเอาออกมาได้โดยการเปิดตรงเนี้ย มันยังมีอีกข้างในเนี่ยเป็นการวนออกมาปุ๊บไปเก็บแล้วก็น้ำมันใหม่จ่ายเข้าไปแลกกัน เหมือนเป็นการแลกน้ำมันกันเพื่อให้น้ำมันในระบบเนี่ยเป็นน้ำมันใหม่ได้มากที่สุดนะครับ นี่คือเครื่อง flushing มีแค่นี้เลยครับ มีถังสองถังมีตาชั่ง นะครับ ผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราติดตั้งตัวนี้กลับเข้าไป ติดตั้งอ่างเสร็จเราก็เติมน้ำมันไว้ได้ระดับก่อน แล้วก็ ให้ให้เกียร์ดูดน้ำมันที่เราใส่เติมเนี่ย ดูดกลับไปวนปุ๊บแล้วก็มันมีน้ำมันเก่าที่มันกำลังจะลงตรงเนี้ย ไม่ให้ลงละให้มันวนกลับมาเข้าในถังเมื่อกี้ แล้วก็น้ำมันใหม่จ่ายเข้าไปในนี้เป็นการแลกกัน เพื่อไม่ให้ น้ำมันเนี่ยมีน้ำมันเก่าลงเหลือนะครับ อาจจะไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพแน่นอน กับเราถ่ายปกติเนี่ย เราเปิดน็อตตรงนี้ถ่ายออกมาแบบ ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่รู้จะทำไปทำไมผมว่าทำแบบนี้มันสะอาดแล้วก็ปกติที่เราถ่ายน้ำมันเกียร์กันทุกประมาณ หมื่นสองหมื่น กิโลเมตรเนี่ยข้ามไปได้เลยครับทำแบบนี้สัก สามสี่หมื่น โลทำทีหนึ่งแต่เราอาจจะไม่ต้องเปิดอ่างขนาดนี้ทุกรอบนะครับเราแค่เปิดน็อตแล้วก็ flushing ทุกรอบมันจะสะอาดกว่านะครับอย่างน้อยมีถ้าไม่เปิดอ่างก็มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ up อยู่แล้วนะครับผม อันนี้เป็นการ flushing เกียร์และทำความสะอาดเกียร์นะครับแล้วก็อาศัยแบบบางทีตอนเราถอดเนี่ยเปลี่ยนกรองไปด้วยเลย อ่าแสนโลเปลี่ยนกรองไปด้วยสักทีนึงนะครับผมเพื่ออายุการใช้งานของเกียร์ที่ยาวนานนะครับสวัสดีครับ